สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะนี่ค่ะแจ้งช่องทางติดต่อนั้นหน่อยค่ะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะคะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ค่ะ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า นะคะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยจ้าองค์แรกนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะขออนุญาตขยับกล้องนะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นี่จ้ามีคำว่าหลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแคชัดเจนค่ะเป็นผิวลมดำนะคะพี่หานี่อย่างนี้นะคะพี่ให้ชมรอบๆก่อนเดี๋ยววัดขนาดให้นะคะพี่ค่ะค่ะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะเป็นดินไทยแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะสำหรับหลวงพ่อพรหมนะคะพี่เดี๋ยวชมหน้าใกล้ๆนะนี่จ้าแบบนี้เลยค่ะสวยงามแบบนี้เลยค่ะสำหรับหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะพี่หาค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยดูที่หน้าท่านนะคะแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่รอแป๊บหนึ่งนะขนาดขององค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ที่นี่จ้ะนี่จ้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะขนาดขององค์หลวงพ่ออ้ายล้มเลยล้มเลยแป๊บหนึ่งจ้ะพี่จ๋าแป๊บหนึ่งนะขนาดขององค์หลวงพ่อนะจ๊ะนั่งนะจ๊ะนี่จ้ะห้านิ้วจ้าห้านิ้วนะคะห้านิ้วโดยประมาณโดยประมาณนะคะพี่ความสูงขององค์ท่านนะคะพี่อยู่ที่แปดนิ้วค่ะพี่แปดนิ้วแปดนิ้วนะคะพี่ขาแปดนิ้วค่ะค่า หนึ่งพันแปดร้อย นะคะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะพี่โอนเราส่งฟรีนะต่อไปเป็นพระองค์นี้จ้ะพี่พระพรหมค่ะพระพรหมนะนี่จ้ะเป็นของเก่านะคะพี่หาได้มาแบบนี้เลยจ้ะแปดกรนะคะพี่หาพระพรหมสีหน้าแปดกรด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นดินสีดำๆแบบนี้เลยเป็นดินไทยนัดวัดขนาดให้นะคะพี่จ้ะพี่ท่านใดขอภาพมานะคะทางไลน์นะเดี๋ยวไลฟ์พระเสร็จแล้วนะจะส่งให้นะคะพี่ค่ะหน้าตักนะคะพี่อยู่สามนิ้วกว่าๆเกือบสี่นิ้วนะความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่จ๋าสูงที่แปดนิ้วค่ะพี่หาแปดนิ้วเช่นกันนะคะแปดนิ้วนิดๆจ้ะโดยประมาณนะแปดนิ้วนิดๆจ้ะนี่จ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้แปดกรนะคะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่หาใต้ฐานองค์พระ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะองค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย ระบบโอนเงินนะคะพี่ส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเก็บเงินปลายทางเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย ค่ะบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะคะต้องขออภัยนะคะพี่ขาถ้าพูดเร็วไปหรือยังไงนะพี่โทรมาสอบถามได้ค่ะพี่ต่อไปนะคะชมพระเครื่องโปรโมชั่นของเรายังมีทุกวันนะคะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะคะพี่โปรโมชั่นมีทุกวันเลยจ้ะพี่จ๋าจ้ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะคะชมองค์แรกกันก่อนเลยวัดระฆังค่ะพี่ค่ะสมเด็จวัดระฆังค่ะนี่จ้าพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ชมนะ นะจะให้พี่ชมใกล้ๆด้านหน้าแบบนี้นะจ๊ะพี่ด้านข้างนะ ด้านด้านหลังด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ใต้ฐานองค์พระนะคะ ค่ะ สามร้อยบาทจ้าวัดระฆังองค์ที่หนึ่งนะคะพี่สามร้อยบาทเดี๋ยวนะจะใส่ถุงแล้วจดไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผิดพลาดค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวผิดพลาดองค์ที่หนึ่งนะสามร้อยบาทจ้า องค์ที่หนึ่ง จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นวัดระฆังเช่นกันค่ะพี่ขาวัดระฆังเช่นกันที่ใส่ถุงไว้กลัวพระหน้าพระชำรุดค่ะพี่ขาวัดระฆังนะคะพี่พี่ชมดูนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ขาด้านหลังนะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่นี่จ้าเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจ้ะสามร้อยเช่นกันใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ สามร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสามร้อยเช่นกัน นะคะพี่องค์ที่สองแล้วนะคะพี่วัดระฆังองค์ที่สองนะเดี๋ยวใส่ number ไว้หน่อย ไม่มีใครหลงแล้วค่ะนะจะหลงเองค่ะพี่ขาต่อไปเป็นบางขุนพรหมนะคะพี่บางขุนพรหม นี่จ้าได้มาแบบนี้เลยด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังนะนี่หลังจะเป็นแบบนี้ด้านข้างอีกข้างจ้ะอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ใต้ฐานองค์พระนะนี่ค่ะบางขุนพรหมองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาบางขุนพรหมองค์ที่หนึ่ง จ้า บางขุนพรหมองค์ที่หนึ่งนะ ค่ะพี่องค์ที่หนึ่ง มีสององค์พี่บางขุนพรหมมีสององค์นะเดี๋ยวพี่จะว่า นี่บางขุนพรหมองค์ที่สององค์ที่สองจะเป็นแบบนี้จ้าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้าด้านข้างจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้ สามร้อยบาทเช่นกันนะจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้า จ้าพี่สามร้อยบาทจ้ะองค์นี้องค์ที่สองนะจ้ะพี่ ต่อไปนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สองบางขุนพรหมองค์ที่สองนะคะพี่ขา พี่ท่านใดขอภาพเพิ่มเติมเมื่อวานไว้นะวันนี้นัดถ่ายให้นะคะพี่ช้าหน่อยเนาะถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็จะช้าหน่อยอะค่ะพี่ขาเนาะต่อไปนะคะพี่เป็นวัดเกตค่ะวัดเกตพิมพ์นี้นะพี่ชมดู พี่ชอบนะคะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขา นี่ค่ะวัดเกตใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่จ๋าค่ะ วัดเกตมีองค์เดียวนะคะ อี พี นี้ค่ะวัดเกตนะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะอ้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจ้ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพูดผิดอีกแล้วต่อไปชมนี่จ้าหลวงปู่ทิม number number มีเลขสามจ้ะพี่จ๋า number สาม นี่จ้าสีทองนะจ้าพี่สามร้อยบาทจ้าองค์ที่หนึ่ง นะคะพี่หลวงปู่ทิมองค์ที่หนึ่งต่อไปหลวงปู่ทิมองค์ที่สองค่ะด้านหน้าจะแบบนี้ด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะองค์ที่สองนะคะพี่ต่อไป องค์ที่สามนะคะพี่ไปเร็วหน่อยนะพระมีหลายรายการเลยองค์ที่สามนะคะพี่ ด้านหลังนะคะจะเป็นเป็นเลขสามค่ะมี number เป็นเลขสามนะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะองค์ที่สี่นะคะพี่องค์ที่สี่นะนี่จ้าแบบนี้จ้ะด้านหลังจ้ะมีตะกรุดสี่ดอกพร้อมชายจีวรนะจ๊ะพี่จ๋า จ้าสามร้อยบาทจ้าจ้าพี่ ต่อไปนะคะพี่องค์ที่ห้านะคะ นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ก็สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ค่ะแบบนี้จ้ะสามร้อยบาทนะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมมีหลายรายการนะคะพี่ พี่ชอบรายการไหนแจ้งให้นาทราบด้วยนะคะ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนาะ ใต้ฐานหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ้าสามร้อยบาทจ้ะ ต่อไปเป็นผงกระดูกผีค่ะ อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยนะคะพี่ วัดโพธาเตียนนะ พร้อมใช้งานได้เลยสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกัน ต่อไปนะคะพี่ไม่ทราบที่ค่ะเอ่อองค์นี้นะคะไม่ทราบที่เลย เป็นเนื้อดินนะคะพี่ขาแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะแป๊บนึงนะขอดูก่อนหลวงพ่อกล้วยจ้ะพี่จ๋าปกโพนะจ๊ะพี่หลวงพ่อกลวยนะนี่ด้านหลังเป็นนี่จ้ะเป็นแบบนี้เลยจ้ะนี่พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะนี่จ้ะจ้ะสามร้อยบาทจ้ะเลี่ยมสีน้ำตาลนะสามร้อยบาท ขออภัยนะคะพี่ต่อไปนะคะ ขออภัยนะพี่ขานี่จ้ะต่อไปเป็นนี่จ้ะขาโต๊ะนะจ๊ะพี่นี่ฝีนี้สวยนะอ่าด้านหลังจะเป็นรอยมือกดอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋าด้านข้างนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ค่าพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้ะอันนี้เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ใส่ตลับมาเลยนะคะพี่นี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่ท่านใดชอบนะสามร้อยบาทต่อไปเป็นหลวงพ่อกลวยเลี่ยมเหลืองนะจ๊ะพี่เลี่ยมสีเหลืองนะจ้ะยันตารางข้างหลังนะปีสองหนึ่งนะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันต่อไปนี่จ้ะเป็นลีลาหลวงปู่บุญค่ะพี่ค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะข้างหลังมีจาหลวงปู่นะจ๊ะพี่นี่จ้ะก็สามร้อยบาทเช่นกันพี่จับคู่ได้เลยนะคะพี่พี่ท่านใดชอบนะจับคู่ได้เลยต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าอย่างนี้จ้ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดจ้าเลี่ยมเปิดอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าพิมพ์หัวโตเนาะถ้านั้นเรียกผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมจ้ะสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าพี่จ๋ามเหสวนจ้ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะเนื้อนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ฝีแบบนี้ค่ะเลี่ยมมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยสามร้อยบาทต่อไปนะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้าปิดตาอันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ไม่ทราบที่ต้องขออภัยนะจ๊ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นพระบูหนัง ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะคะพี่พระมีหลายรายการเลย เป็นพระบูหนังนะคะ ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่คะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่คะ พระปิดตานะ ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างนะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะ ตะกรุดเจ็ดดอกนะคะพี่พี่ท่านใดชอบนะ อี พี นี้ลดพิเศษเลยนะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหนุมานจ้ะพี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะ ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะคะพี่ขาค่ะ มีชายจีวรนะคะ พี่ชายจีวรนะ พี่ท่านใดชอบและทักได้เลยจ้า มี number เป็นเลขสามชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่สามร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าเขาเรียกอะไรอะขุนแผนเหรอจ๊ะพี่ใช่ไหมนี่จ้ะ จ้ะไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาทนะพี่ท่านใดชอบต่อไปเป็นคูสลอดเหรอคะพี่ใช่ไหม นัดไม่แน่ใจเลยอะพี่จ๋าแต่ว่า <tsk> อืมถ้าจำผิดต้องขออภัยด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นอาแปะลงสีจ้ะพี่เนี่ยเอาไปใส่กรอบนะพี่นะก็สวยเหมือนกันขึ้นคอได้เลยเนี่ยสามร้อยบาทจ้ะนี่ข้างหลังมีจานของอาแปะแบบนี้นะคะพี่เป็นแบบนี้มียันแบบนี้ด้านใต้ฐานนะจ๊ะ สวยงามนะคะพี่แกะมาสวยงามมากเลยสามร้อยบาทจ้าต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดองค์ลอยค่ะพี่ค่ะเนื้อว่านจำปาสักค่ะพี่ค่ะนี่อย่างนี้ค่ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่เก่ามากเลยนะคะพี่นี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ แป๊บนึงนะคะอ่า ใช่ไหมคะพี่แป๊บนึงนะนัดดูให้นะอ่า ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันจ้าต่อไปนะคะพี่ขาพระโปรโมชั่นนะอ่ายังมี อี พี นี้มีเยอะจ้ะพี่นี่ ไม่ทราบทีนะคะเรียกมาพร้อมขึ้นคอเลยสามร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นนี่จ้า หน้ากากเสือจ้าพี่จ้ะนี่ปีจานแบบนี้นะหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นที่ไหนเอ่ยพุทโธน้อยค่ะแม่จีบุญเรือนนะถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทเช่นกัน ต่อไปนะคะพี่เป็นวัดสุทัศน์ค่ะนี่จ้ะ นี่จ้ะวัดสุทัศน์นะคะนี่จ้ะ ก็สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหล่อโบราณนะสามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะพี่ขาขออนุญาตนะดื่มน้ำ ไม่ค่อยสบายค่ะนัดยังไม่หายดีเลย นี่จ้าเป็นหลวงพ่อเงินนี่ นี่จ้ะพี่จ๋าแป๊บนึงนะฟอกเล็บดำๆขี้ดินลงไปในเล็บนี่ขอขออภัยนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ด้านข้างนะ นี่ ด้านหลังนะ นี่ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่หานี่เนื้อนี่สวยนะคะพี่เนื้อออกเนื้อออกอะไรเขียวอมเหลืองนี่จ้ะอย่างเงี้ยจ้ะพี่จ๋านี่ยิ้มหวานสวยเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นี่จ้ะสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ้ะพี่ อี พี นี้สามร้อยบาทต่อไปเป็นพระกิ่งจ้ะพี่ มีเสียงกิ่งนะคะพี่ไม่ทราบที่นะเนื้อแบบนี้นะค่ะด้านข้างด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะพี่หาพระปิดตานะพี่ท่านใดทราบนะ จ้ะ แบบนี้ค่ะพี่ด้านหน้านะคะด้านหลัง ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะ ค่ะพี่ขาค่ะ สามร้อยบาทจ้าสำหรับองค์นี้นะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์เขียดค่ะพี่ขานี่ มาใจดูนะนี่จ้านี่จ้ะ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งข้างหลังมี number แบบนี้นะเป็นเลขคล้ายเลขหนึ่งใต้ฐานองค์พระนะคะพี่สามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาท ค่ะพี่พระโปรโมชั่นนะคะพี่สามร้อยก็หมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปที่มาชมโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยคู่ละ คู่ละ หนึ่งพัน <laughs> จำผิดกลัวตัวเองจำผิดนี่จ้า ซ้ำๆนะคะพี่ นี่เรียนน้ำตาลมาอย่างนี้ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทจ้าองค์ที่หนึ่งต่อไปตามด้วยแพะจ้ะแพะนั่งตออย่างนี้จ้ะมีจานเล็กน้อยมีรอยจานเล็กน้อยค่ะนี่จ้ะลงทองมาอย่างนี้จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ จ้าหกร้อยจ้ะพี่นี่มีคราบของกาลเวลาจ้ะหกร้อยจ้าต่อไปเป็นเหรียญจ้าเหรียญ เหรียญหลวงปู่ไข่หน้าทองนะคะพี่ขา นี่มีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะใส่กรอบมาเรียบร้อยเลยหกร้อย ต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยงามมากเลยนี่องค์พระเป็นแบบนี้จ้ะพี่ ด้านข้างนะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะ หกร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยซื้อจับคู่นะจะเหลือแค่ห้าร้อยนะคะพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่นี่ ด้านข้างด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ พิมพ์ขี้ตานะองค์นี้สวยงามนะด้านข้าง ด้านหลังด้านข้างนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อย ต่อไปนะคะพี่องค์ที่สองนะคะ นี่จ้ะในรายการห้าในรายการหกร้อยนะคะพี่ด้านข้างจะแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ทางจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะหกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยต่อไปเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่พี่ท่านใดนะพลาดไปนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่เป็นหล่อโบราณนะคะพี่ด้านข้างนะด้านหลังด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ใต้ฐานมีคำว่าปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่สวยงามเลยจ้ะหกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหกร้อยต่อไปนะคะพี่เป็นวัวธนูหลวงพ่อน้อยมีด้ายสามสีเลยผูกมามีด้ายสามสีเลยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สวยงามค่ะต่อไปนะคะพี่พาโปรโมชั่นนะองค์ละหกร้อยนี่จ้ะพี่จ๋าชมนี่จ้ะปิดตาค่ะกระดูกกรามช้างนะคะพี่แกะเป็นปิดตานะนี่จ้ะนี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาสวยงามนะเลี่ยมมาแล้วขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่หกร้อยแม่นางกวักจ้ะแม่นางอ๋อพระพุทธพระพุทธพูดผิดจ้ะพระพุทธจ้ะพี่จ๋าหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่หกร้อยพระพุทธนะคะจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะนี่หลวงพ่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่หลวงปู่ทิมเนี่ยนี่จ้ะมีชายจีวรด้วยนะจ๊ะพี่นั่งเหมือนกับสมเด็จพระสมเด็จจ้ะพี่นั่งบนแพะนะเป็นของหลวงปู่ทิมนะนี่มีคำว่าหลวงปู่ทิมมีมีอย่างเงี้ยจ้ะพี่หกร้อยเช่นกันจ้ะต่อไปเป็นหลวงพ่อกล้วยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกล้วยนะด้านหลังเป็นแบบนี้ปีสองหนึ่งนะจ้าพี่นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะหกร้อยต่อไปเป็นหลวงพ่อกล้วยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าอันนี้ปีศูนย์สองนะข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะค่ะพี่หกร้อยจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะเผื่อพี่ท่านใดชอบแบบไม่เลี่ยมหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าด้านข้างเป็นแบบนี้นี่จ้ะหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าค่ะพี่พระโปรโมชั่นนะองค์ละหกร้อยยังเหลืออีกหนึ่งองค์จ้ะพี่นี่หนึ่งองค์นะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งองค์นะเป็นล็อกเก็ตจ้ะพี่ล็อกเก็ตล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะด้านหลังเป็นแบบนี้มีตะกรุดสีทองแบบนี้หกร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยหกร้อยนะจ๊ะพี่มาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้หกร้อยพระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะพี่อ่ายังเหลืออีกหนึ่งองค์จ้ะพี่นี่หลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าพระหลวงปู่โต๊ะจ้ะเนื้ออัลปาก้านะคะพี่นี่รุ่นนี้นะจ้ะพี่เยือนอินเดียนะคะพี่ขาท่านเสด็จไปเอ้ยท่านไปอินเดียนะคะพี่นี่จ้ะขออภัยนะคะพูดผิดนะจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยหมดแล้วนะจ๊ะพี่ต่อไปมาชมองค์ละเจ็ดร้อยจ้ะพี่เริ่มที่นี่จ้ะนี่จ้าหลวงปู่ทิมจ้ะนี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่สามห่วงนะนี่จ้าแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสามห่วงนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เจ็ดร้อยบาทตามด้วยนี่จ้ะ นี่อะไรพี่ นี่หลวงพ่อกวยนะ สีผึ้งหลวงพ่อกวย มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ในนี้นะคะพี่ขา มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ในนี้นะ เป็นตลับสีผึ้งเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ รอบๆเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ เจ็ดร้อยจ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะ ตลับหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ มีขุนแผนข้างในนะ นี่ปิดปุ๊บ ปิดปิดเป็นหลวงปู่ทิมเลย ครบรอบหกสิบปีนะจ๊ะพี่ ห้ารอบนะ ปีหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ หลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ มีชัดเจนคำว่าหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยจ้ะพี่ เจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยจ้าจ้ะพี่ ต่อไปนะคะ อ่า ชมนี่จ้ะพี่ นี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ มีเบี้ยแก้ด้วยนะคะ เป็นตะกรุดนะคะพี่ สามารถแฝงหน้ารถก็ได้จ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ ไปไหนไปด้วยกันได้เลยจ้ะพี่ เจ็ดร้อยจ้ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ นัดนะฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่ สำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ ขอบคุณพี่ๆนะ ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะพี่ขา พี่ท่านใดชมแล้วชอบนะ สอบถามภาพทางไลน์ได้ค่ะ ช้าไปยังไงต้องขออภัยนะคะพี่ บางทีทำงานคนเดียวเนาะ บางทีก็ตอบช้า บางทีไลน์ไม่เด้งก็มีค่ะพี่ค่ะ เพิ่มเพื่อนแล้ว พี่ส่งสติกเกอร์มานะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราต้องเห็นกันแน่ ถ้าพี่ไม่ได้ส่งสติกเกอร์มาขออภัยค่ะ บางทีลูกค้ามันมีหลายคนนะคะพี่ ลูกค้า ลูกค้ามีหลายคนแบบไม่ได้ว่าลูกค้าเยอะหรอกค่ะ คือทางไลน์อะมันจำกัดนะคะพี่ มันมีข้อจำกัดเนาะ บางครั้งเราไม่เห็นเงี้ย ตอบช้าเงี้ย ต้องขออภัยนะคะพี่ ถ้าตอบได้ตอบทุกคนเลยค่ะ และที่คอมเมนต์มานะคะว่าโทรมาซื้อของนะ ทำไมไม่รับสาย อันนี้นะคะ ต้องถามใจตัวเองดูนะคะพี่ขา ว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะพี่ นัดหน้าเป็นคนค้าขายนะ เล็กน้อยมองข้ามหมดเลยค่ะพี่ แต่ที่ไม่ตอบหรือตอบเพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลของกันและกันแหละค่ะพี่ เราผิดพลาดนะคะพี่ อย่าเอาความผิดไปโทษคนอื่นค่ะ ต้องดูตัวเราด้วยนะคะพี่ค่ะ แม่ค้าก็เป็นคนค่ะพี่ ค้าขายค่ะพี่ นะคะ บางทีแล้วตอบช้าตอบอะไรอย่างเงี้ย เห็นใจกันเถอะค่ะพี่ ไม่ได้มีเจตนามองข้ามมองผ่านเงินของพี่หรอกค่ะ นะคะพี่ เงินมีค่าเสมอค่ะ ที่ทำงานทุกวันนี้ก็เพราะเงินนะคะ ค่ะ พี่ท่านใดชมชอบแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่ เวลานัดทำคลิปจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ